สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมกับสีผ้ามาเฮ็ดแนวกินแลงนะครับมื้อนี้ได้เมนูอ่อมนะครับผมอันนี้ผักของผมนะครับก็สิมีโหระพาผักอีเลิศ กระหล่ำหน่อยนึงครับผมลูกโดดนะครับ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม มะเขือเปราะกรอบๆเลยครับผมอ่อนๆนะครับผมอ่อมเนื้ออ่อมเนื้อนี่ครับเนื้อสดๆนะครับผมบ่แม่นเนื้อเศษเนื้อเด้ครับเนื้อแบบดีๆเลยนี่ครับตะไคร้ข่าลงไปข้าวแลงมื้อนี้นะครับผม วันนี้พริกแกง ผมตำแล้วใส่ลงไปเลย หอมหัวแดงพริกกระเทียม โอเค เดือดแล้ว ใส่เนื้อครับ เนื้อวัว เนื้องัวเนื้องัวอันนี้เป็นแจ่วที่ผมเฮ็ดกินกับซอยจุนะครับผมคลิปวังใดหั่นคลิปหมู่บ้าน มันเลยมีข้าวคั่วมีหยังนำผมก็สิใส่นำมีขี้เพี้ยผมก็สิใส่ลงไปเลยมันสิมีความขมอยู่นี่ สีสันเริ่มมาแล้ว ปรุงรสเลยครับ ผงนัว อันนี้สูตรผมเองเด้อ แล้วก็สิใส่น้ำปลาแดก จักหน่อย มะเขือเปราะมะเขือเปราะ อย่างละนิดละหน่อย เพิ่มความหอม ผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศ ใบชะพลู กระหล่ำ ผักชีลาว คนก่อนคนก่อน ต้นหอม ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย ใบโหระพา ขอแบบ เข้มข้นจักหน่อย น้ำตก แกงอ่อมน้ำตกเนื้อ มา ตาแซ่บแฮงพี่น้องควันห่วยๆไป จะจานกินข้าวกันครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมเสร็จแล้วครับผมกับอ่อมเนื้อนะครับนี่ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง นี่ควันห่วยๆอยู่ แซ่บๆครับ มื้อนี้เฮ็ดแบบเอาเลือดใส่นำนะครับผม ได้บ่เนาะ แข้งแบบนี้ได้บ่ครับพี่น้องเห็นบ่ อ่ะเอาแบบนี้เนาะ ปึ๊บ อ่อมอย่างเดียวเลย มึงน้ำนัวๆผมใส่เลือดนำ แล้วมันก็สินัวข้าวคั่วที่ว่าผมเอา น้ำแจ่ว เนาะที่ว่าผม กินซอยจุ ข้าวกินส่ำนี้ บ่รู้ว่าสิหมดบ่ วางไว้ข้างล่างนะครับผมเกะกะ ข้าวก็บ่ได้ดังใจหรอกเหนียวมึง เหนียวติดมืออ้อยต้อย แซ่บๆเหมือนกันครับ ก่อนสิแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยนะครับ ขอ ไลค์ให้ผมด้วย มา อ่อมเนื้อสูตรอีสานใส่ผักอีเลิศใส่ผักชีลาว มะเขือเปราะ อ่อนๆหวานๆพี่น้อง มีความหอม ของผักอีเลิศ แล้วก็โหระพา นี่ครับ ผักอีเลิศโหระพา โอ้ฮ้อนๆๆเนี่ย หาลูกโดด จับน้ำผมใส่เลือด มันก็เลยแบบ สีข้นๆแซ่บครับแซ่บ ผักทุกชนิดหวาน ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ ต้นหอม หวานทุกผัก มีลูกโดดนำ ข้าวแลงครับพี่น้องข้าวแลง เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังหลาย ใส่แต่น้ำปลาแดก ผงนัว ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับ เป็นครั้งแรก <coughs> ที่ว่าผมอ่อมใส่อั่นผักอีเลิศ ลองเบิ่งเนาะ บ่ลองก็บ่รู้ แต่ว่าเคยกินอยู่เคยกินอั่นผู้อื่นเฮ็ด เคยกินแม่เฮ็ดกับร้านอาหาร อืม ฮ้อนๆ ครับครับ มีความหอมของผักอีเลิศ ผักชีลาว พูดถึงว่าเมนูนี้ บ่ได้เฮ็ดกินโดนละ เข้าไหมโอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อน ครับ แบบ เข้าไหม แซ่บหลายครับพี่น้อง เอาละ เอาแค่อิ่มแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ อ่ะจะคำหนึ่ง อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ ขอติดมือ แซ่บหลาย เอาละครับพี่น้องเอาซ้ำอิ่มนะครับผม กะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจนะครับกดไลค์ถูกใจนะครับให้ผมนุร้อยเอ็ด channel นำเลยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้แซ่บหลายครับ เมนู อ่อมเนื้อ ใส่ผักนะครับผม ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอติดมือ <laughs> แซ่บ